เอาละยังไงยังไงนะครับผมไม่ใช่ยังไง <laughs> โอ้โห ไปแล้วลิ้นนะฮะคนดู รั่วจัดเลยนะครับอันนี้รั่วจัดเลยนะครับผมดูไม่ไหวนะอย่างนี้ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยอง พาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะฮะ Lucky Piggy นะครับผมมาดูนะฮะก็มาดูนะคนดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมวันนี้ก็ มาดูกันนะฮะทุนห้าสิบบาท จัดกันไปเลยนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลานะคนดูนะฮะก็ลุ้นๆกันไปนะครับผม จะจ่ายเยอะจ่ายน้อย ก็รอชมนะฮะคนดูทุกท่านนะครับผม เอาละนะฮะสามสิบหกบาท <laughs> ฉีกไปก่อนละกันนะฮะท่านผู้ชม ยังไงนะครับผมคนดูสิบแปดบาทสุดท้ายโอ้โหยังไงนะฮะ จะกลับมาได้หรือเปล่านะครับผมแค่นั้นแหละนะท่านผู้ชมนะครับผม เอาดีสิบบาทสุดท้ายแล้วนะ มายังไงครับผมมาดู ลดเป็นหนึ่งบาทแต่โคตรดี มาหนึ่งบาทครับผม scatter อีกสามตัว โบบาไปดีครับผมมาดู scatter ลงหรือเปล่านี่ครับผมวันนี้โบบาคูณสี่โอ้โหสี่สิบแปดบาทครับผมอือได้กำไรมาสิบเอ็ดบาทนะครับผมมาดูลิ้นก็พันกันไปแล้วนะครับผม <laughs> เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับผมมาดูแค่นั้นแหละนะฮะคนดูช็อตนี้อือหือแย่แค่ เกินไปหรือเปล่าเนี่ย ห้าสิบสองบาทนะครับผมรางวัล super mega นะครับผมท่านผู้ชม ไปกันต่อที่ bet สามบาทเลยแล้วกันนะครับผม auto spin ไปสามสิบหมุนนะครับผมคนดู เอาละนะฮะจังหวะนี้ยังไงวันหมดนะครับผมดูโอ้โห scatter ไม่เข้า จะได้ไม่ได้มาดูคนดู จะได้ไม่ได้มาดูแค่นั้นแหละคนดู มาเลยนะครับผมท่านผู้ชม บึมบัมสวยๆกันไปเนี่ยฮะคนดูช็อตนี้ มาสวยๆกันเลยครับผมมาสวยๆกันเลยครับผมคนดู เอาละยังไงยังไงนะครับผมไม่ใช่ยังไง <laughs> โอ้โห ไปแล้วลิ้นนะคนดู รั่วจัดเลยนะครับอันนี้รั่วจัดเลยนะครับผมดูไม่ไหวนะอย่างนี้ โบบาไปอีกสี่สิบห้านะครับผมมาดู บึมบัมเอ็กชาร์ดนะครับผมมาดู สวยๆนะครับผมสวยๆนะฮะท่านผู้ชม มาเรื่อยๆเลยว่ะกำไรคนดูโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตราย โบบากันเลยทีเดียวนะครับผมสองร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะครับผมรางวัล super mega นะครับ โบอีกแล้วนะฮะโอ้โห พลิกจัดเลยไหลเรื่อยๆนะครับผมคนดู รัวจริง รัวจริงไหลจริง ต้องหมูทองเท่านั้นนะครับผมโอ้โห สวยๆไปอีกนะครับผมหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะช็อตนี้นะครับผมโอ้โห แล้วมันสุดจริงขออีกสักดอกไปมา ขออีกสักดอกไปนะ โอ้ โอ้โหมา ดอกนี้น่าจะดอกสุดท้ายนะครับผมดู ขอแบบว่าเต็มกราฟแล้วกัน เต็มกราฟแล้วกันคุณดู โบบาไปอีกครับสี่สิบบาทคุณดูสวย บึ้มสวยสองร้อยสามสิบ แตกพันไปเลยวันนี้บึ้มสวยครับผม แค่นั้นแหละคนดู คูณเจ็ดครับผมเน้นๆโอ้โหบัตเตอร์ฟัก ของจริงนะครับผมมาดูนะฮะก็โอเคเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับหมูทองนะฮะก็เกือบหลับแต่กลับมาได้อีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะก็ ใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผมมาดูสวัสดี ครับ